อู้ตรงไหนฮะ ตรงไหนฮะ ฮะ
ไฟเราเนี่ยมันมันเอาบอก บอก มันเป็นคันเอาอะไรมันเปียกกันน่ะ บอกบอกไอ้นั่นแล้วบอกนายกแล้วจนกับพังเบิด
เออยังเอาเอาสายไฟตั้งขึ้นไม่
ใช่เพราะคันเอาอะไรมันเปียกเบิด
เป็นใช้ในบ้าน
ไอ้ปลั๊กไฟมันเปียกบอกกับ
เปิดรถไว้ที่นาง เออนี่ก็
นี่แล้วมันมันทับมันหนักมันเอ็นลงเลย เขาสิสามารถ
ไม่จากหลังบ่เอา
ร้อยกว่าหลัง
เบิดน่ะ
ครับตัวเดียวนะ
ไม่สามสิบหรอกอีกวันนี้ไม่มืดแต่เที่ยวต้องงานสิบก่อน แต่เป็นระยะห่างเรื่อง
ไม่ไม่รถก็ไปไม่ได้
การเงินน่ะเขาขึ้นก่อนใช่ไหม เออถ้าเราก็ไปทำเขาก่อนได้
รถขาบมันคันยังไง
นู่นไปท่ายตรงสังกะสีหนึ่งโกงให้น้ำแน่หนึ่งมันปิวไปอยู่หนุนหมดเลย
หลานบ่มีที่จะนอนแล้วหลานลบไปแล้วมั้ง กับบ้านคือกันกับบ้าน เดี๋ยว
เสียหายหมดหลังเลย
ไล่ไป
จะของกระดาน สสรู้ไหม ว่าเขาไปบนไหนสสอะไรสสแล้วเขาก็ไปไป
อันนี้แหละก็ม้วนเลย
นั่นน่ะคะ
วันนี้
รายงานนั่นแหละ
ก็ว่าอยู่ไข่แตกลูก มันไม่ไข่เหรอ
เอาแล้วว่า
ครับสำหรับความเสียหายของหมู่ที่ แปด หมู่ที่ สิบ บ้านหนองโบสถ์ตำบลโคกกระชายอำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เวลา สี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็น มีพายุฝนฟ้าคะนองเข้าพื้นที่ ทำให้บ้านเรือนราษฎรเสียหาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หลังคาเรือน เสียหายหนัก สิบสาม หลังคาเรือน ซึ่งทางอำเภอร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางกำนันผู้ใหญ่บ้านและทีมอาสา ได้ ระดม พลเพื่อช่วยเหลือราษฎรในวันนี้ รวมถึง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอครบุรี โชคชัยเสริงสางได้เข้าซ่อมแซมไฟฟ้าให้กับประชาชน คาดว่าวันนี้ไฟฟ้าจะ ใช้ได้ทุกหลังคาเรือนครับ
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่